คุณผู้ชมคะรายการ One Day with Matthew หนึ่งวันมันดีตีซี้คนดังวันศุกร์นี้นะคะพี่แมทธิวเขาจะพาไปพูดคุยกับนักร้องหนุ่มแกงส้มธนทัตนะคะถึงบทบาทการเป็นผู้บริหารค่ายเพลงค่ะพร้อมกับจะมาเปิดใจเรื่องความรักแบบหมดเปลือกเลยละค่ะ ตามตีซี้กันอย่างต่อเนื่องนะคะสำหรับพิธีกรแมทธิวดีนแห่งรายการ One Day with Matthew หนึ่งวันมันดีตีซี้คนดังที่ศุกร์นี้ก็ขอบุกไปตีซี้คนดนตรีแกงส้มธนทัตในบทบาทใหม่เจ้าของธุรกิจร้านกาแฟและผู้บริหารค่ายเพลงพร้อมกับเจาะลึกเรื่องความรักของแกงส้มนะคะกับแฟนสาวดาวเกะณัฐพัฒน์สอนที่ทั้งคู่ก็ฟันฝ่ากันมาเยอะค่ะกว่าจะมาถึงวันนี้ติดตามได้นะคะในรายการ One Day with Matthew หนึ่งวันมันดีตีซี้คนดังในวันศุกร์ที่ 20 พฤษภาคมนี้เวลา 4 ทุ่มครึ่งทางช่องโมโน 29 นะคะและเช่นเคยค่ะเพียงคุณผู้ชมเซลฟี่ขณะที่รับชมรายการแล้วก็ไปเล่นเกมในเพจโมโน 29 ก็ลุ้นรับนาฬิกากามินไปครองได้เลยค่ะ ไม่อยากให้พลาดเลยนะคะคุณผู้ชมกับรายการ One Day with Matthew หนึ่งวันมันดีตีซี้คนดังนะคะสัปดาห์นี้ค่ะพี่แมทธิวจะพูดคุยกับแกงส้มต้องบอกว่าเป็นคนที่มีความสามารถรอบด้านเลยค่ะคุณแบงค์เดี๋ยวติดตามกันต่อได้ค่ะวันศุกร์นี้
ครับ
4 ทุ่มครึ่งนะคะ
ครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ